Behind your lies. The truth behind your lies.
อันนี้นะคะต้องมาพูดถึงผลิตภัณฑ์ที่จุ๋ยได้ริเริ่มทำก่อนนะคะนั่นก็คือ Jerz&Gloos นะคะเป็นคอลลาเจน 10,000 มิลลิกรัมนะคะแล้วก็มีสารอาหารต่างๆนะคะทำให้ผิวของเราเนี่ยมีสุขภาพดีขาวใสขึ้นอย่างเป็นธรรมชาตินะคะจริงๆแล้วผลิตภัณฑ์ตัวนี้ ที่จุ๋ยสนใจมาทำเลยคือเพราะว่าจุ๋ยกินจุ๋ยใช้แล้วจุ๋ยก็อยากจะดูแลสุขภาพผิวเองอยู่แล้วก็อย่างที่รู้ๆกันว่าเราทำงานในวงการบันเทิงก็จะต้องมีสุขภาพผิวที่ดีนะคะสุขภาพผิวที่ดีเนี่ยมันได้มาจากการกินด้วยการทาด้วยแต่สิ่งที่สำคัญเลยก็คือการกินคือสมมติเราเป็นผู้หญิงเนี่ยที่ดูแลร่างกายอาจจะกินอาหารไม่ครบ5หมู่หรือกินอะไรเข้าไปไม่ครบก็อาจจะทำให้ผิวพรรณของเราเนี่ยอาจจะเสื่อมสภาพไปได้ตามกาลเวลาแล้วก็วัยที่ล่วงเลยนะคะดังนั้นผลิตภัณฑ์ตัวนี้จึงเกิดขึ้นมาจากการที่เราอยากจะตอบสนองความต้องการของเราซึ่งเราได้ความรู้อย่างเงี้ยค่ะมาจากต่างประเทศว่าเขามีผลิตภัณฑ์เรื่องของคอลลาเจนเนี่ยทำมาอยู่เป็นเวลายาวนานแล้วนะแต่ของบ้านเราเนี่ยค่ะก็เพิ่งมาเหมือนเขาเรียกว่าเพิ่งมาบูมที่บ้านเรามากกว่าแต่ว่าจะทำยังไงให้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้มีจุดเด่นนะคะแล้วก็จะสามารถช่วยให้ผิวของเราเนี่ยมีสุขภาพที่ดีขาวใสได้จริงมีผิวพรรณที่เต่งตึงได้จริงนะคะ ถามว่าใครเป็นผู้ช่วยแล้วก็เป็นที่ปรึกษาของจุ๋ยนะคะจริงๆแล้วมันก็มาจากความคิด ของเพื่อนสนิทแล้วก็รวมถึงเราด้วยนะคะมาคุยกันปรึกษากันว่าทำไมจุ๋ยไม่ลองทำเองกินเองแล้วจะได้สารอาหารที่ครบถ้วนเลยนะคะดังนั้นจุ๋ยก็เลยเหมือนลงมือทำตั้งแต่แรกเลยก็คือไปโรงงานเองไปแลบเองนะคะแล้วก็อ่านสารอาหารทั้งหมดที่มีอยู่ในโลกใบนี้ว่ามันมีอะไรบ้างที่มันสำคัญต่อการที่บำรุงผิวของเรานะคะจุ๋ยก็เลือกออกมาว่าเป็นสิ่งที่เราต้องการในแต่ละวันคือ 1ทำให้เรามีผิวพรรณที่เต่งตึงนะคะไม่มีริ้วรอยก่อนวัย 2ทำให้ผิวของเราขาวใสเป็นธรรมชาติจริงๆแล้วคอนเซ็ปต์ก็คืออยากจะคงหน้า baby face ผิวแบบ baby face อย่างนี้ไปตลอดเพราะว่าจริงๆแล้วเราก็ใช้เรื่องของหน้าผิวพรรณรูปร่างหน้าตาในการทำงานจริงๆแล้ว ทั้งผู้หญิงผู้ชายนะสมัยนี้จุ๋ยก็คิดว่าทุกคนต้องการแบบนี้กันหมดเพราะว่ารูปร่างผิวพรรณที่ดีนะมันก็เป็นเหมือน บันไดแรกที่เวลาคนเห็นแล้วคนเขาจะรู้สึกว่าประทับใจดังนั้นก็เป็นเรื่องที่สำคัญนะคะในการที่เราจะดูแลผิวในทุกๆวันที่มาของ Jerz&Gloos นะคะจะบอกว่าชื่อของ Jerz&Gloos นี่มันมาจากคำภาษาไทยง่ายๆเลยจริงๆแล้วคือคำว่าเจิดจรัส เจิดแต่แบบทำไงให้มันแบบรู้สึกว่า เป็น ดูเหมือนเป็นเราดีอะไรเงี้ยเฮ้ย Jerz เป็นภาษาวัยรุ่นอะไรเงี้ยค่ะก็เป็นอารมณ์แบบกินแล้ว Jerz นะอะไรเงี้ยค่ะ gloss นะคะมาจากภาษาอังกฤษนั่นแหละค่ะภาษาอังกฤษคำว่า gloss ก็แปลว่าวับวาวาววับก็เหมือนเวลาเรากินอะไรไปแล้วเนี่ยหรือว่าเราทำอะไรแล้วเนี่ยทำให้ผิวพรรณเราเนี่ยมันดูแบบมีออร่าดูแบบเป็น gloss ขึ้นมามีความวับวาวาววับหน้าดึงดูดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเป็นที่มาของชื่อผลิตภัณฑ์ที่ก็คิดขึ้นเองนั่นแหละแสดงว่าจุ๋ยเนี่ยก็คือทำตั้งแต่แรกเริ่มเลยรวมถึงเป็นตัวทดลองเองในเรื่องของการดูสูตรด้วยค่ะสูตรต่างๆที่ได้มาเนี่ยนะคะ อาจจะมีหลายๆสูตรที่จุ๋ยจะต้องลองกินเองแต่สูตรนี้คือเป็นสูตรที่ดีที่สุดและก็ได้ผลดีที่สุดรวมถึงรสชาติด้วยค่ะก็จะไม่มีกลิ่นคาวเลยก็จะเป็นเรื่องของผลไม้ล้วนๆเลยนะคะเวลากินเข้าไปเราจะรู้สึกว่าเหมือนไม่ได้กินอะไรที่เหมือนคาวๆที่บางคนอาจจะมีประสบการณ์จากหลายๆที่มาก่อนนะคะอันนี้อยากจะให้ลองจริงๆว่ากลิ่นแล้วก็รสชาติอร่อยจริงๆค่ะ ที่บอกว่าเหมือนใส่ใจในเรื่องของวัตถุดิบนะคะจริงๆแล้วเมื่อไปปรึกษาแล้วเนี่ยเราก็จะรู้ว่าแหล่งที่มาของผลิตภัณฑ์ต่างๆเนี่ยมันมาได้จากหลากหลายประเทศคอลลาเจนเองก็มาจากหลากหลายประเทศนะคะตัวโซล่าเชอรี่ตัววิตามินซีผงเมลอนต่างๆก็มาจากหลากหลายประเทศแต่เราบอกว่าขอให้ได้ของดีที่สุดและก็ของที่ได้ผลที่สุดดังนั้นจุ๋ยก็นำเข้า มาจากต่างประเทศเลยอย่างคอลลาเจนนะคะคอลลาเจนมีเป็นสูตรค่ะ7+3 7,000 นะคะก็เป็นคอลลาเจนที่เป็น hydrolysis คอลลาเจนส่วน 3,000 นะคะก็จะเป็นคอลลาเจนที่เป็นเปปไทด์คอลลาเจนทั้ง 2 ตัวนี้ค่ะนำเข้ามาจากอเมริกาแล้วก็ฝรั่งเศสนะคะส่วนตัวกลิ่นนะคะนำเข้ามาจากอิตาลีนะคะเรียกได้ว่าวัตถุดิบต่างๆเนี่ยคัดสรรนำเข้ามาจากต่างประเทศให้ได้ จะบอกว่านะคะสารอาหารต่างๆที่นำเข้ามาจากต่างประเทศนะคะคือให้ได้ผลดีและให้ได้ผลทันทีนะคะยาวนานและต่อเนื่องนะคะนี่ก็เลยเป็นสิ่งสำคัญที่ทำให้จุ๋ยจะต้องเลือกสรรวัตถุดิบเองค่ะ จะบอกว่าในแต่ละที่นะคะอาจจะมีในเรื่องของคอลลาเจนอาจจะมีความรู้กันมาอยู่แล้วบ้างแต่ของเราค่ะเป็นสูตรที่แตกต่างนะคะ7+3 นี่เป็นครั้งแรกค่ะของส่วนผสม7+3นะคะจริงๆแล้วเนี่ย7+3มันก็เท่ากับ10 10ก็หมายถึงว่า 10,000 มิลลิกรัมของเรานั่นเอง 10,000 มิลลิกรัมของคอลลาเจนนะคะเราได้ผลการรองรับจากการวิจัยของญี่ปุ่นมาค่ะว่า 10,000 มิลลิกรัมนะคะเพียงพอกับร่างกายในแต่ละวันและอีกอย่างหนึ่งนะคะปลอดภัยด้วยนะคะองค์การอาหารและยาของเรานะคะก็ให้ 10,000 มิลลิกรัมเนี่ยเป็นสารอาหารของคอลลาเจนที่ปลอดภัยกับร่างกายดังนั้นจุ๋ยก็เลยเอาปลอดภัยแล้วก็ได้ผลนะคะดังนั้น 10,000 มิลลิกรัมจึงเพียงพอกับสูตร7+3ค่ะ7+3ก็หมายความว่า7นี่มาจาก 7,000 ของคอลลาเจนที่เป็น hydrolysis คอลลาเจนซึ่งเป็นคอลลาเจนโมเลกุลใหญ่นะคะส่วน 3,000 นะคะจะเป็นคอลลาเจนโมเลกุลเล็กนั่นคือคอลลาเจนแบบเปปไทด์คอลลาเจนทำไมถึงต้องเป็น7+3 7+3 จะทำให้ได้ผลที่ทันทีและก็ต่อเนื่องยาวนานค่ะ 3,000 นะคะเป็นเปปไทด์คอลลาเจนซึ่งเปปไทด์คอลลาเจนเมื่อดูดเข้าไปในร่างกายของเราแล้วจะได้ดูดซึมได้ทันทีเนื่องจากมีโมเลกุลที่เล็กกว่าส่วน hydrolysis คอลลาเจนนะคะจะเป็นโมเลกุลใหญ่จะดูดได้ช้าหน่อยแต่ว่าเมื่อดูดเข้าไปแล้วนะคะเมื่อโมเลกุลใหญ่เนี่ยก็จะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยกักเก็บโมเลกุลใหญ่ได้ไว้ดีได้ดีมากกว่าหมายความว่าร่างกายของเรานะคะจะได้ผลทันทีจากเปปไทด์คอลลาเจนและจะได้ผลต่อเนื่องยาวนานนะคะจากโมเลกุลใหญ่ของ hydrolysis คอลลาเจนค่ะจึงเป็นที่มาของสูตร7+3ซึ่งไม่มีที่ไหนแน่นอนค่ะ ส่วนสารสกัดตัวอื่นๆนะคะ จะมีมากมายเลยนะคะ ในเรื่องของทำให้ผิวของเราเนี่ยดูขาวใสอย่างเป็นธรรมชาตินะคะ ก็จะมีเรื่องของกูต้านะคะ มีเรื่องของ 3L ซึ่งเป็นสารตั้งต้นของกูต้านะคะ มีเรื่องของวิตามินซี acerola cherry ผงเมลอนนะคะ และที่สำคัญเลยค่ะ Mixed Berry นะคะเราไม่ได้ใส่แค่กลิ่นอย่างเดียว บางที่อาจจะใส่แค่กลิ่นอย่างเดียว แต่เราใส่ของตัว Active Mixed Berry เข้าไปด้วย ตัว Active Mixed Berry เนี่ยอย่างที่เราทราบกันมานะคะ ในเรื่องของเบอร์รี่เนี่ยจะมีสารที่เกี่ยวกับเรื่องของ Antioxidant ก็คือต่อต้านอนุมูลอิสระ ดังนั้นนะคะในเรื่องของวิตามินซีที่ทำให้ผิวขาวใสแล้วนะคะ ยังมีสาร antioxidant ที่ทำให้เราไม่มีริ้วรอยก่อนวัยด้วยค่ะ รสชาตินะคะอย่างที่บอกค่ะว่าใส่ใจทุกรสชาติใส่ใจทุกรายละเอียดเลยนะคะก็คือเรื่องของรสชาตินะคะเรื่องของกลิ่นนะคะดังนั้นรสชาติเนี่ยเป็นรสชาติที่เหมาะกับคนไทยเพราะจุ๋ยให้หลายๆคน test แล้วรวมถึงตัวเองก็ต้อง test ให้พึงพอใจที่สุดว่ากินเข้าไปแล้วเนี่ยจะรสชาติเหมือนผลไม้นะคะรวมถึงในเรื่องของกลิ่นคาวก็จะต้องหายไปหมดดังนั้นวิธีดื่มและรสชาติเนี่ยง่ายๆมากเลยก็คือเพียงแค่ชงน้ำนะคะ ลงไปประมาณแค่นี้ค่ะ1ซองกับน้ำปริมาณแค่นี้นะคะหรือน้อยกว่านี้ก็ได้ถ้าเกิดคุณผู้ชมนะคะชอบ รสชาติที่มันดูเข้มข้นเหมาะกับคนไทยนะคะก็สามารถที่จะชงน้ำได้น้อยกว่านี้นะคะแล้วก็ชงไปง่ายๆเลยค่ะเพราะว่าคอลลาเจนของเราเนี่ยค่ะละลายน้ำง่ายค่ะสามารถชงได้ในน้ำที่เป็นอุณหภูมิปกติเลยนะคะนิดเดียวค่ะไม่ต้องเขย่าไม่ต้องคนอะไรมากมายก็จะสามารถละลายน้ำได้ทันทีนะคะวิธีดื่มนะคะหรือว่า เวลาที่ดื่มก็คือ ก่อนนอนค่ะหรือไม่ก็ตอนตื่นเช้านะคะก่อนแปรงฟันนะคะอะไรก็ได้เวลาไหนก็ได้ที่เรารู้สึกว่าเราท้องว่างที่สุดไม่ว่าจะเป็นตอนเช้าหรือตอนกลางคืนแล้วแต่เราสะดวกเลยค่ะว่าอะไรคือสิ่งที่เราสะดวกในแต่ละวันให้เอายึดเวลานั้นเป็นเวลาที่เราดื่มเป็นประจำค่ะ ส่วนผลที่จะได้รับนะคะ3วันนี้ค่ะ จะรู้เลยว่าผิวเราจะลื่นเมื่ออาบน้ำนะคะจะรู้สึกว่าผิวมันลื่นๆก็คือหมายความว่าผิวเราได้รับการกระตุ้นแล้วจากคอลลาเจนนะคะส่วน5วันเนี่ยจะเริ่มรู้สึกว่าผิวดูมีออร่าผิวดูมีสีที่มันดูรู้สึกว่าผ่องขึ้นนะคะ1เดือนเนี่ยจะได้รับ ความรู้สึกเลยว่าผิวเนี่ยมันเริ่มกระจ่างใสแล้วนะคะส่วน2เดือนเนี่ยนะคะ จะบอกว่าเรื่องของริ้วรอยกระฝ้าจุดด่างดำต่างๆก็จะค่อยๆจางและหายไปเพราะเรากินต่อเนื่องถึง2เดือนด้วยกันนะคะผลเหล่านี้สามารถทำให้เห็นเอฟเฟกต์ต่างๆในร่างกายได้เป็นอย่างดีค่ะ ถ้าหยุดดื่มจะเป็นอย่างไรนะคะมันไม่ได้เหมือนพวกยาลดความอ้วนที่พอหยุดกินแล้วจะมีการ yoyo effect ไม่เป็นอย่างนั้นค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วสารอาหารที่เรากินเข้าไปเนี่ยเป็นสารอาหารที่เราสามารถ กินได้จากอาหารทั่วไปในแต่ละวันเพียงแต่ว่าเรากินแล้วมันไม่เพียงพอต่อร่างกายที่จะทำให้มันมีการเปลี่ยนแปลงที่เห็นผลได้ชัดดังนั้นเมื่อเรากินไปเนี่ยนะคะมันก็เหมือนว่าเรากินอาหารเข้าร่างกายสามารถย่อยสลายขับถ่ายออกมาได้ปกติดังนั้นเมื่อหยุดกินมันเป็นสารอาหารที่ไม่ได้มีตัวยาที่ทำให้มันขาวใสโดยเวอร์เกินเหตุอยู่แล้วอย่างที่จุ๋ยบอกว่ามันเป็นขาวแบบธรรมชาติแล้วก็ไม่ได้มีตัวยาเหมือนลดน้ำหนักดังนั้นไม่ต้องกลัวว่าจะมาเรียกอาการว่าเป็นโยโย่แล้วกลับมาดำอะไรอย่างนี้ไม่ใช่ค่ะเป็นการที่เราดูแลผิวอย่างต่อเนื่องมากกว่าเมื่อหยุดกินผิวของเราก็ยังคงสภาพนั้นนะคะแต่เมื่อเวลาผ่านไปยาวนานอะไรที่เราเคยกินไปแล้วแล้วมัน มันลดจำนวนลงหรือว่าไม่ได้กินอย่างต่อเนื่องมันก็อาจจะทำให้ผิวเราเขาเรียกว่า ถอยสภาพไปเหมือนเดิมดังนั้นก็จะต้องมีการดูแลอย่างต่อเนื่องและยาวนานอย่างนี้จิ๋วคิดว่ามันเป็นสิ่งที่เราจะต้องดูแลผิวอย่างต่อเนื่องเหมือนที่เรากินอาหารในแต่ละวันเหมือนกันค่ะ ถ้าถามว่า Jerz&Gloos นะคะแตกต่างจากผลิตภัณฑ์ในตัวอื่นอย่างไรนะคะหนึ่งเลยคือเรื่องของสูตรค่ะสูตรเราไม่เหมือนใครนะคะในเรื่องของ7บวก3ก็คือ 7,000 บวก 3,000 รวมถึงสารอาหารต่างๆที่จุ๋ยใส่เข้าไปนะคะอันนี้คือได้รับการคัดสรรนะคะและวิเคราะห์มาแล้วว่ามันเหมาะสมกับร่างกายแล้วก็ได้ผ่าน รับรองจากอย.ก็คือปลอดภัยและได้ผลนะคะมีอันนี้เล่าให้ฟังเป็นเกร็ดความรู้ก็คือมี เภสัชกรค่ะมานั่งดูว่าแบบเอ้ยเป็นยังไงเพราะว่าเขาอยากจะเอาไปเหมือนขายลูกค้าเขาแล้วเขาบอกว่าอันนี้เป็นสูตรค่ะที่มันลงตัวที่สุดเท่าที่เขาเคยเห็นมาในท้องตลาดนะคะอันนี้เราก็รู้สึกว่ามีความดีใจที่มีเภสัชกรหรือมีผู้รู้มาพูดแบบนี้ก็รู้สึกว่ามั่นใจกับสิ่งที่เราคัดสรรมาเพื่อลูกค้าในกลุ่มของผลิตภัณฑ์ของอาหารเสริมที่เกี่ยวกับผิวพรรณอันนี้ได้ค่ะ แล้วก็แตกต่างอย่าง แล้วก็จะมีข้อแตกต่างอีกอย่างหนึ่งนะคะในเรื่องของกลิ่นแล้วก็ความคาวค่ะกลิ่นเนี่ยมีคนบอกว่าของเราเนี่ยไม่มีกลิ่นคาวเลยนะคะสามารถกินเป็นน้ำแทนน้ำผลไม้ได้เลยรวมถึงรสชาติค่ะก็จะออกเหมือนเปรี้ยวอมหวานนะคะเหมือนน้ำผลไม้เลยรสชาติค่อนข้างกลมกล่อมนะก็ดีใจกับรีวิวหรือผลตอบรับของลูกค้าที่บอกมาว่าสิ่งที่เราตั้งใจทำมันได้ผลจริงๆทำไมต้องดื่ม Jerz&Gloos เหรอคะ อย่างที่บอกค่ะว่าผิวพรรณของเรามันเหมือนเป็นหน้าต่างบานแรกที่เราเห็นเลยว่าเรามีสุขภาพดีแค่ไหนนะคะดังนั้นเรื่องผิวพรรณเนี่ยเป็นเรื่องที่สำหรับจุ๋ยเนี่ยจุ๋ยรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่จำเป็นมากในอาชีพการงานของเราด้วยนะคะและสาวๆยุคใหม่ค่ะใส่ใจสุขภาพมากขึ้นหนุ่มๆยุคใหม่ก็ใส่ใจสุขภาพมากยิ่งขึ้นเหมือนกันนะคะดังนั้นการดื่ม Jerz&Gloos เนี่ยเป็นเรื่องของคนที่รักสุขภาพในเรื่องของผิวพรรณอยากให้มีผิวพรรณที่ดีนะคะ นอกจากการทาครีมการดื่มน้ำการทานผักผลไม้สารอาหารต่างๆที่สามารถช่วยผิวพรรณเราดีขึ้นได้เนี่ยจุ๋ยคิดว่ามันมีความจำเป็นค่ะกับร่างกายที่ทำให้เราออกมาสวยและดูดีตลอดเวลาค่ะ ค่ะก็ฝากผลิตภัณฑ์ Jerz&Gloos ด้วยนะคะเรียกได้ว่าจุ๋ยทำเองตั้งแต่ต้นจนได้ผลิตภัณฑ์แบบนี้มานะคะ กล้าบอกค่ะว่าเรากินเองผลิตเองแล้วก็ได้ผลดีจริงๆนะคะถึงกล้ามาบอกต่อถ้ายังไงนะคะถ้าใครสนใจที่จะรักษาสุขภาพผิวนะคะเหมือนจุ๋ยนะคะแล้วก็เหมือนหลายๆคนที่เขารักษาสุขภาพแล้วก็ได้ผลแล้วนะคะก็ฝาก Jerz&Gloos ไปด้วยนะคะก็มีผลิตภัณฑ์ดีๆเหล่านี้มาบอกต่อกันค่ะก็อยากจะให้ทุกๆคนนะคะดูแลรักษาสุขภาพของตัวเองนะคะให้ดีทั้งภายนอกแล้วก็ภายในค่ะ
ครั้งแรกกับคอลลาเจน 7+3 ยกกำลังสองคอลลาเจนชงดื่ม 10,000 มิลลิกรัม Jerz&Gloos by จุ๋ยวรัทยา ผสมสารสกัด mixed berry อัดแน่นด้วยสารสกัดจากธรรมชาติที่ทรงคุณค่า ปริมาณคอลลาเจน 10,000 มิลลิกรัม เป็นสัดส่วนที่เหมาะสมต่อร่างกายตามผลการวิจัยของประเทศญี่ปุ่น ไฮโดรไลซ์คอลลาเจน 7,000 มิลลิกรัม เสริมสร้างความแข็งแรงให้ผิว คอลลาเจนเปปไทด์ 3,000 มิลลิกรัม โมเลกุลเล็ก ดูดซึมอย่างรวดเร็ว เข้าฟื้นฟูผิวที่แห้งกร้านและหย่อนคล้อย Mixed Berry เข้มข้นที่ผ่านการทดสอบแล้วว่าช่วยให้ผิวดูอ่อนเยาว์ขึ้น สูตรเฉพาะ 3L L-Glutamine L-Cysteine L-Glycine กลูตาไทโอน ช่วยเพิ่มการสร้างฟาโอเมลานินเม็ดสีขาว ผิวจะผุดผ่องกระจ่างใสขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติ ผล Acerola Extract ราชาแห่งวิตามินซี ที่อุดมไปด้วย antioxidant ซึ่งมากกว่าผลส้มถึง 80 เท่า ช่วยปกป้องผิวที่จะถูกทำลายในอนาคต Melon Juice Concentrate อีกหนึ่งสารต้านอนุมูลอิสระประสิทธิภาพสูง ที่สามารถลดเลือนริ้วรอยและจุดด่างดำ กลูตาไทโอน ปรับผิวกระจ่างใส ดีท็อกผิวไม่คล้ำดำเสียจากแสงแดด หรือมลภาวะรอบตัว ขาวกิ้งใน 7-10 วัน Jerz&Gloos by จุ๋ยวรัทยา ยังเป็นที่ยอมรับในกลุ่มดาราชั้นนำมากมาย สีผิวจะเรียบเนียนสม่ำเสมอ ความหมองคล้ำเปลี่ยนเป็นความกระจ่างใส ลดริ้วรอยจุดด่างดำให้จางลง บำรุงผิวให้ชุ่มชื้นมากยิ่งขึ้น Jerz&Gloos 1 กล่องราคา 1,990 บาท 2 กล่องราคา 3,900 บาท โปรโมชั่นพิเศษ ซื้อ 1 กล่องเราแถมกล่องเล็กอีก 1 กล่อง มูลค่า 690 บาท ซื้อ 2 กล่องเราแถมกล่องเล็กให้อีก 2 กล่อง มูลค่า 1,380 บาท โทรมาเลยตอนนี้ 093-321-6202 093-321-6201 ให้คุณสัมผัสผิวสวยที่สุดในแบบคุณ Jerz&Gloos by จุ๋ยวรัทยา